อืม ติดคอ ไข่กุ้ง เฮ้ยโยสวัสดีครับผมบอสครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Big Boss Official ครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับที่ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ เนื่องด้วยรัฐบาลประกาศให้เปิดร้านทำผมได้ ซึ่งลูกค้าก็เยอะมาก เยอะจนไม่ได้พักผ่อนเลย เยอะจนไม่มีเวลาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีเวลาทำคลิปก็คือโต๊ะคอมผมเนี่ยอยู่ที่ทำงานนะครับ อยู่ที่ร้านเนาะ ณ ช่วงเวลานั้นเขาเคอร์ฟิวอยู่ พอทำงานเสร็จก็ต้องรีบกลับบ้านนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน ซึ่งขอสัญญาว่าหลังจากนี้จะพยายามทำคลิปให้สม่ำเสมอมากขึ้นเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณเพื่อนๆที่ขอเพลงกันเข้ามา ดีใจมากเลยครับ ดีใจมากที่คลิป ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีเนาะ ก็เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปเพลงที่ขอกันมาให้นะครับ ใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆ จะพยายามทำให้เนาะ จะพยายามทยอยทำให้นะครับ กราบขอบคุณที่คอยติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ สัญญาว่าจะกลับมาทำคลิปให้สม่ำเสมอมากขึ้นนะครับ โอเค พอเลิกพร่ำ นะครับ วันนี้ผมจะมา reaction เพลง จอร์จ ซาร่า นะครับ ของ Masketeer Sleep Flowz แล้วก็ JKR ผมยังไม่เคยฟัง แล้วก็นึกภาพไม่ออกว่า จะเป็นเพลงแนวไหน แต่ดูจากหน้าปกแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเพลงรักนะ นึกภาพยังไม่ออกเลยอะเพราะว่าจอร์จ ซาร่านึกออกอย่างเดียวก็คือ เฮ้ย จอร์จมันยอดมากเลยอะ นึกออกอย่างเดียวนะตอนนี้ไม่รู้ว่าเพลงจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ผมชอบแนวดนตรีแบบนี้มากอะ ช้าๆเนิบๆ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอละเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร เราถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกินทำให้ฉันต้องยิ้มว่าเธอน่ารักและมีเสน่ห์เกินแค่ว่าเธอสัญญาว่าจะไม่มีใครมาแต่เธอชอบลง story ให้ฉันคนนี้ใจว่าเธอนั้นก็อาจจะคิดว่าฉันนั้นห่วงมากไปแต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจ
อืม อ่า
ฉันรู้ว่าเธอนั้นต้องเจอคนมากมายอย่าทิ้งให้ฉันต้องท รมานเพราะทำให้ฉันมั่นใจว่าเธอไม่มีใคร และเธอยังมีใจ และหวังเธอมากกว่าสิ่งนั้น
นะห่วงเธอมากกว่าสิ่งไหน
โอเค คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา
ผมจองแล้วนะ
รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นจอร์จเธอก็จะเป็นซาร่าก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
เห็นไหมจอร์จกับซาร่า บอกแล้วว่าเป็นเพลงรัก
โอ้น้องสาวอย่าไปสะดุดตาใครก็พี่น่ะรักน้องคนเดียวไม่เคยไปเหลียวมองใคร
อืม
พี่อยากได้น้องมาเป็นภรรยาพี่สัญญาจะพาน้องไปงานวิวาห์กอดกันท่ามกลางแสงดาวมีเพียงเราสองให้พระจันทร์เป็นพยานว่ารักของเราจะอยู่ไปชั่วนิรันดร์
โอ้ชอบเสียงเนี้ย
ไม่มีแหวนเพชรไม่มีแหวนทองไม่มีโล่แห่งเกียรติยศไม่มีใครอยากจะมองแต่พี่อยากได้น้องมาครอบครองเราสองคนจะสร้างมันเองให้คนอื่นเขามองกันทั่วหน้าเหมือนตำนานจอร์จกับซาร่า
อืม เห็นไหมจอร์จกับซาร่าเป็นตำนาน
ไม่อยากให้ไปน่ารักกับใครมันทำให้ใจฉันไหวหวั่นฉันกลัวว่าเธอจะไปจากฉันถ้ามีใครมาแย่งไป กลัวเหลือเกินกลัวว่าเธอมีใจให้เขา
อืม
ขอร้องเธออย่าไปไหนอยู่ไปจนชั่วนิรันดร์
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
ติดหูมากเลยนะท่อนเนี้ย กับใครได้ไหม สดใส ได้ไหม ติดหูอ่ะ ติดหูติดหู โอเคครับเดี๋ยวเราไป recap กันครับ โอเคครับเรามาเริ่ม recap กันเลยนะครับเอาจริงๆผม ไม่รู้ว่าเสียงใครเป็นเสียงใครนะอันนี้ต้องกราบขอโทษจริงๆนะครับผมไม่รู้จริงๆว่าเสียงใครเป็นเสียงใครแต่ผมชอบ beat คือแบบค่อยๆขึ้นนะผมชอบ beat ถ้าเป็นเพลงรักผมชอบ beat แนวประมาณนี้นะครับท่อนแรกขึ้นมาติดหูเลยผมว่านะแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบคำใจฉันสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร เหมือนกลัวว่าความสดใสของผู้หญิงจะไปสะดุดตาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าท่อนแรกขึ้นมาคือแบบสดใสน่ารักเลยอ่ะผมชอบเธอนั้นก็อาจจะคิดว่าฉันเป็นห่วงมากไปแต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจโอ้ท่อนนี้ก็ท่อนนี้ก็ได้นะแล้วอีกท่อนหนึ่งท่อนนี้ผมก็ชอบคนนี้ผมจองแล้วนะอนาคตให้เป็นภรรยารับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นจอร์จเธอก็จะเป็นซาร่าอันนี้ดีท่อนที่สองของคนที่สองนะครับผมอย่างที่บอกผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะซึ่งที่รู้ว่าเป็นคนที่สองเพราะว่าเสียงค่อนข้างที่จะแตกต่างกันโดยชัดเจนนะครับโอ้น้องสาวอย่าไปสะดุดตาใครก็พี่นะรักน้องคนเดียวไม่เคยไปเหลียวมองใครพี่อยากได้น้องมาเป็นภรรยาพี่สัญญาจะพาน้องไปงานวิวาห์สัญญากับน้องเลยว่าจะพาไปงานวิวาห์เป็นไงล่ะแล้วอีกท่อนหนึ่งไม่มีแหวนเพชรไม่มีแหวนทองไม่มีโล่แห่งเกียรติยศไม่มีใครอยากจะมองแต่พี่อยากได้น้องมาครอบครองเราสองคนจะสร้างมันเองให้คนอื่นเขามองกันทั่วหน้าเหมือนกับตำนานจอร์จกับซาร่าเห็นไหมจอร์จกับซาร่าเป็นตำนานท่อนที่3นะครับของคนที่3อะเนาะไม่อยากให้ไปน่ารักกับใครมันทำให้ใจฉันไว้หวั่นฉันกลัว ว่าเธอจะไปจากฉันถ้ามีใครมาแย่งไปเนี่ยแหละอารมณ์ประมาณแบบว่าไม่อยากให้ทำตัวน่ารักกับคนอื่นอะอยากให้ทำตัวน่ารักกับแค่เขาแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้แหละนะครับเนื้อเพลงก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ไม่ได้อ่านทั้งหมดเนาะผมอาจจะเป็นคนที่อ่านหน้ากล้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเกร็งนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยใครอยากฟังใครอยากอ่านนะผมแปะลิงก์เพลงนี้ไว้ ใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะไปฟังกันได้ถ้ามีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการ reaction เพลงจอร์จซาร่านะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอถัดๆไปเนาะเช่นเดิมครับ ถ้าอยากให้ผม reaction เพลงอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งผมกำลังทำเพจเกี่ยวกับการสตรีมเกมนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับสตรีมทุกวัน ที่ว่างนะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่ คลิปวิดีโอถัดไปขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดสวัสดีครับ